สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายสมที่ให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกลัดทางคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ตกแห้งนะจ้าพี่น้อง ค่ะบ่นิ่งจักน้อยเด้อจ้า เพิ่นฮู้ว่าพวกยายสมสิเลิกงานจ้าพี่น้องเพิ่นก็ได้ตกลัดทางจ้า ตกแห้งนะจ้าพี่น้อง ยางแข้งเมือ แข้งฝนเมือจ้าพี่น้องเอ้ย ภาพบ่นิ่งปานใดเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ายายสมทั้งสิถืออันนี้ มา
อาใช้เห็นบ่
เดี๋ยวให้รถไปก่อน <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เบิ่งบรรยากาศ